J.K. Rowling ผู้สร้างโลกเวทมนต์ที่ครองใจคนทั้งโลก แฮร์รี่พอตเตอร์ วรรณกรรมแฟนตาซีที่เล่าเรื่องของเด็กชายกำพร้า ผู้วันหนึ่งพบว่าตัวเองนั้นเป็นพ่อมด และได้เข้าเรียนที่โรงเรียนฮอกวอตส์ นี่คือผลงานโด่งดังจากปลายปากกาของ J.K. Rowling แม่เลี้ยงเดี่ยวชีวิตติดลบ ที่เคยถูกปฏิเสธต้นฉบับกว่า 12 ครั้ง สู่การกลายเป็นวรรณกรรมที่ขายได้มากกว่า 600 ล้านเล่มทั่วโลก และถูกแปลเป็นภาษาต่างประเทศกว่า 80 ภาษา ทำให้แฮร์รี่พอตเตอร์กลายเป็นหนึ่งในวรรณกรรมที่ขายดีที่สุดตลอดกาล ความสำเร็จนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่บนหน้ากระดาษเท่านั้น แต่แฮร์รี่พอตเตอร์ยังสามารถต่อยอดทำเงินได้อีกมหาศาล โดยเฉพาะการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ทั้งหมด 8 ภาค กวาดรายได้ทั่วโลกกว่า 7,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังมีการขยายจักรวาลต่อด้วยภาคสปินออฟทั้งหมด 3 ภาค โดย Fantastic Beasts and Where to Find Them ในปี 2016 กวาดรายได้ทั่วโลกรวม 814 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ Fantastic Beasts: The Crimes of Grindelwald ในปี 2018 รายได้ทั่วโลกรวม 654 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อมาในปี 2022 Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore กวาดรายได้จาก Box Office ทั่วโลกรวมเพียง 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้าง 200 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ต่ำที่สุดในแฟรนไชส์ กลับกันบัตรเข้าชมการแสดงละครเวที Harry Potter and the Cursed Child สามารถทำรายได้มากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่เปิดตัวรอบแรกในปี 2016 นอกจากนี้ในปี 2023 ยังมีวิดีโอเกม Hogwarts Legacy ที่สามารถทำยอดขายได้มากกว่า 24 ล้านชุด ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้ J.K. Rowling มากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วน Warner Brothers Studio Tour London The Making of Harry Potter นิทรรศการเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์ Harry Potter ก็ประสบความสำเร็จไม่แพ้กัน โดยในปี 2023 เพียงปีเดียว สามารถทำรายได้ทะลุ 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และสร้างกำไรจากการดำเนินงานสูงถึง 120 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และไม่นานมานี้ หลายคนน่าจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับซีรีส์ใหม่จาก HBO Max ที่ดัดแปลงจากหนังสือ Harry Potter ที่กำลังถ่ายทำ โดยคาดว่าซีรีส์ดังกล่าวจะใช้เวลาดำเนินเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบครบ1ศตวรรษพอดี และจะสร้างฐานแฟนรุ่นใหม่ขึ้นมาจำนวนมาก โดยคาดว่า J.K. Rowling จะสามารถทำรายได้ราว 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี จากการมีบทบาทในการสร้างซีรีส์เรื่องนี้ จากแม่เลี้ยงเดี่ยวชีวิตติดลบที่ต้องรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล สู่ผู้มีมูลค่าทรัพย์สินและรายได้มหาศาล สะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความอดทน เรื่องราวของ J.K. Rowling จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า แม้จุดเริ่มต้นจะยากลำบากเพียงใด หากมีความฝัน ความพยายาม วันหนึ่งเงาของความสิ้นหวังก็จะค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแสงแห่งความสำเร็จก็เป็นได้